ถ้าคุณกล้าเปลี่ยนแปลง กล้าเปลี่ยนความคิด ปิดฉากความจนแบบง่ายๆ กับกายไพริน ในรายการรวย 24 ชั่วโมง
สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์แบรนด์คุณภาพจากเพียวไลท์
B1 สร้างความมั่นใจทั้งภายในและภายนอก
ซินวี่สิคะ แค่วันละ2แคปซูลก่อนนอน อาทิตย์แรกเนี่ยก็เริ่มรู้แล้ว
สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการรวย 24 ชั่วโมงกับผมกายบลินครับอีกเช่นเคยครับวันนี้เราจะมาพูดคุยเกี่ยวกับเรื่อง ท้อไปก็เท่านั้น เรานึกภาพบรรยากาศแล้วกันในช่วงที่ผ่านมา หลายเดือนเลย ผู้คนเนี่ยนะทำมาหากินฝืดเคืองสุดๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็แล้วแต่โดยเฉพาะชาวไร่ชาวนาเขาบอกว่าคสช.ได้เงินไปจ่ายค่าข้าวเรียบร้อยแล้ววิถีชีวิตมันน่าจะดีขึ้น แต่หารู้ไหมว่า คือชาวไร่ชาวนาชาวสวนหรือเกษตรกรไทยทั้งระบบ 80% แหละ หรือ 90% เลย เป็นหนี้รอบตัวนะ คำว่าหนี้เกษตรกรไม่มีหนี้ทางเดียวนะมีหนี้รอบตัว ที่ไหนมีให้กู้กู้หมด พอขายข้าวจากจำนำที่คสช.จ่ายภายใน ช่วงที่ผ่านมา ได้ไปเรียบร้อยแล้ว ไม่เกิน7 วัน หมดตัวอีกเช่นเคย ทำไมถึงหมดตัวเพราะว่าโอ้โหเจ้าหนี้ รอคิวเป็นหางว่าวเลย นี่ธกส.ก็มี นี่รอบกองทุนหมู่บ้าน ทุกกองทุนที่มีให้กู้กู้หมด เห็นไหม พอได้เงินมา จ่ายหนี้ ไม่จ่ายก็อยู่ในสังคมหมู่บ้านเขาไม่ได้อะทวงเช้าทวงเย็นอายเขาอีกใช่ไหมจะไม่ต้องจ่ายก่อน นี่คือปัญหาสะสมที่เกษตรกรไทยไม่ว่าจะ ทำอะไรก็แล้วแต่ ทำไร่ไถนาทำสวนยางยิ่งยางพาราตอนนี้นะ กิโลหนึ่ง60 กว่าบาท เห็นไหม60 กว่าบาท จริงๆอย่างขี้หมูขี้หมาในยางพาราเนี่ยต้อง80 90ยังต่ำนะไม่ควรต่ำกว่านั้น นี่60 กว่าบาทอ่ะกินแกลบ ยิ่งชาวนาตอนนี้นะ หลังจากที่ยกเลิกระบบการประกัน รับจำนำข้าว ไม่มีแล้วตอนนี้ เกวียนเท่าไหร่รู้ไหม บางจังหวัด 5,000 แต่แถวเขตมินบุรีมันมีคนแจ้งและรายงานผมมาเขาบอกว่า เก็บเกี่ยวเรียบร้อยขายได้ 4,500 ต่อเกวียน มันอาจจะสดอยู่มั้ง เห็นไหม เพราะเกษตรกรไทยเขาไม่มีพื้นที่ที่เอาข้าวเวลาสีเขาเรียกว่าเวลาเมล็ดข้าวออกมาเก็บเกี่ยวเรียบร้อยเขาไม่มีพื้นที่ที่ไปตากหรอกถึงตากก็เสี่ยง ก็จะเป็นต้องขายทันที 4,500 ต้นทุนยังไม่ได้เลย 4,500 เนี่ยนะ ปัญหาใหญ่เกิดนะนี้ ค่าปุ๋ยนี่แพง แพงมหาโหด แพงมา7 ชั่วโคตรแล้ว ค่าปุ๋ยค่ายา ใช้แล้วก็ไม่ได้วิเศษวิโสอะไรนักหนาหรอกแต่มันแพงไงเพียงแต่ว่าได้ผลผลิตระดับหนึ่ง นี่คือปัญหาที่สะสมมายาวนาน ไม่ท้อไงไหว เมื่อรากหญ้าของประเทศนะ 75% นะที่ทำเกษตรกรไทยเป็นเกษตรกรเนี่ยดีไม่ดีหย่อนไป80ด้วยเพราะเดี๋ยวนี้มีคนตกงานเพิ่มมากขึ้นไงที่เกิดจากภาวะวิกฤตโลกวิกฤตในเมืองไทยด้วย ธุรกิจไม่ขยับขยายไปไหนเลยตอนนี้ ปิดวิทยุชุมชนชาวบ้านตกงานเพียบ ครอบครัวเดือดร้อนทุกหย่อมย่า ปิดทีวีดาวเทียมอ้าวตอนนี้เริ่มเปิดแล้วเอาดีขึ้นมาหน่อยนึงแต่โฆษณาไม่มี ตายยังเขียดอีกเช่นเคย นี่คือปัญหาสะสมทุกมิติทุกรูปแบบ แล้วเราอยู่ไง ท้อ ก็มันท้อมานานแล้วใช่ไหม คนอยู่ในสังคมนี้นะมันท้อมาโดยตลอด มันเหนื่อยมันล้าท้อแท้สิ้นหวังหมดกำลังใจ โดยเฉพาะคนหาเช้ากินค่ำเนี่ยนะ จะเอาอะไรมาเป็นพลังฮึด เพราะทำอะไรมันก็ไม่ได้อะ รายได้ก็ไม่มีถึงมีก็ไม่พอค่าใช้จ่าย วนเวียนเวียนเวียนอยู่ ได้เงินมาลูบหน้าปะจมูก ไปวันๆ บางทีไม่พอวันนี่ซ้ำไปหมดแล้ว ปัญหาประดังมารอบทิศทางการทำมาหากินฝืดเคือง ทุกหย่อมย่านะฝืดเคืองไม่ใช่เฉพาะชาวไร่ชาวนานะ คนที่ทำงานโรงงานก็ฝืดเคือง โรงงานอุตสาหกรรม พนักงานก็ฝืดเคืองเพราะไม่มีรายได้เติมเสริมเติมเต็มอะไรอีกเลย แค่จ่ายไปวันๆก็ถือว่าบุญโขแล้ว นี่คือปัญหามารุมมาตุ้มรอบทิศทาง สรุป คนทั้งประเทศ ก็ท้อแท้สิ้นหวัง นี่ไม่รวมกับ ที่อิสราเอลปาเลสไตน์ที่เขากำลังถล่มกันอยู่ตอนนี้นะ ต่างประเทศก็มีท้อเหมือนกัน รบกันเนี่ยนะ ดูใน Facebook ตอนนี้นะ เด็กๆโดนยิงตายยังแปลกใจนะพูดถึงทหารตัวเบ้อเร่อเลย ใหญ่มากถือปืน ไอเด็กตัวเล็กเท่ากับกล่องสินค้าที่นั่นความยาวเด็กไงนะความสูงเด็กไงเท่านี้ กล่องสินค้าที่ตั้งอยู่หน้าผมเนี่ยตัวเล็กนิดเดียว นอนหงายท้อง อะไรทหารเนี่ยนะ มันเอาส้นตีนนะพูดง่ายๆนะรองเท้า เหยียบหน้าอกเด็กแล้วปืนจ้องอย่างเงี้ย สังคมมันอะไรเขาเรียกวิบัติกันทั้งประเทศทั้งโลกด้วยตอนนี้นะ ทำไมถึงเป็นแบบนั้นมนุษย์ เนี่ยเห็นแล้วมันหดหู่ท้อแท้สิ้นหวังหมดกำลังใจไปทุกหย่อมหญ้า แล้วจะแก้ปัญหายังไง ปัญหาเขาบอกว่ามีไว้ให้แก้ก็มันแก้ไม่ได้อะเพราะปัญหามันไม่ได้เกิดที่ตัวเราคนเดียว มันเกิดจาก เขาเรียกว่านอกสารระบบ เราเองไม่สามารถที่ไปควบคุมมันได้ ถ้าอยู่ในตัวเราอยู่ในครอบครัวเรามันยังพอจำกัดพื้นที่ของปัญหาได้บ้างนะแต่นี่โห ไม่รู้อะไร อีลุงตุงนางมั่วไปหมด นี่ทำยังไงอะ ทำยังไงอะมีแต่คำถาม เราอยู่ไง ทุกคนก็มีแต่คำถามว่าเราจะไปยังไงวิถีชีวิต มองไม่เห็นทางมองไม่เห็นโอกาสทำไม มันโดดเดี่ยวเดียวดายขนาดนี้ ด้วยว่าคนไทยปัจจุบันนี้ไม่รู้จะไปทางไหนแล้ว ทางภาคอีสานเอง มีทั้งหมด20 กว่าจังหวัดนะ ฝนตกไม่ถึง10 จังหวัด นอกนั้น แห้งแล้ง หรือตก ปล่อยๆเข้าใจว่าฝนตกปล่อยๆไหม ขึ้นลงมายั่วน้ำลายเล่นๆไม่งั้นน่ะ เพิ่งหว่านข้าวไว้แมปเมื่อเดือนที่แล้ว ช่วงนี้ฝนตกปล่อยๆนี่คือปัญหาไงเรากำลังให้เห็นว่าปัญหารอบทิศทาง จะไม่ให้ท้ออย่างไรแบบนี้แต่ก็มีทางออกที่เราจะต้องไม่ท้อเรามีโอกาสที่จะเติมเต็มให้กับชีวิตเรา ช่วงนี้พักครู่เดียวครับ
สวัสดีครับคุณผู้ชมกลับมาติดตามรายการข่าวเด่นวันนี้ รายงานข่าวแจ้งว่า ขณะนี้มีผู้ป่วยโรคนี้ทั่วโลกกว่า 371 ล้านคน และจะเพิ่มเป็น 552 ล้านคนในอีก 17 ปีข้างหน้า โดยร้อยละ 80 อยู่ในประเทศด้อยพัฒนา และประเทศกำลังพัฒนา ในส่วนของไทย ผลการสำรวจสุขภาพคนไทยอายุ 15 ปีขึ้นไปทั่วประเทศ ครั้งล่าสุดในปี 2552 พบว่า คนไทยป่วยเป็นโรคเบาหวานกว่า 3 ล้าน5แสนราย มีมากกว่า1 ล้าน2แสนรายที่ไม่รู้ว่าตัวเองเป็นโรคเบาหวาน ทำให้ค่ารักษาพุ่งสูงถึง 17,596 ล้านบาทต่อปี ส่วนผู้ที่เสียชีวิตจากโรคเบาหวานเฉลี่ยปีละเกือบ 8,000 ราย แนวโน้มพบในเด็กมากขึ้น เนื่องจากขณะนี้เด็กไทยเผชิญความอ้วนและกินหวานมากขึ้น หากไม่มีการป้องกันควบคุมโรคที่ดีพอ คาดในอีก 8 ปีข้างหน้า ไทยจะพบกับผู้ป่วยโรคเบาหวานเพิ่มขึ้นถึง 4,700,000 ราย ฟังดูแล้วก็น่าใจหาย อยากให้คุณผู้ชมทุกท่านดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับ
New KC Life แผนการตลาดสั้นง่ายได้ไวสม่ำเสมอ New KC Life ใส่ใจในตัวคุณ
กลับเข้าสู่รายการรวย 24 ชั่วโมงกับผมกายลินอีกครั้งครับ เมื่อสักครู่เราพูดถึงความท้อแท้สิ้นหวังหมดกำลังใจของผู้คน ทั้งต่างประเทศและในประเทศด้วย เห็นไหม แต่ในโลกนี้จำไว้เลยนะ เมื่อมีขาวก็มีดำ เมื่อมีท้อแท้สิ้นหวังมันก็มีความหวังและสมหวัง เราพูดถึงปัญหาแล้ว เมื่อสักครู่ แต่ช่วงนี้เรามาพูดถึงว่าโอกาสมั่ง ถ้าเกิดเราท้อไปมันก็ไม่ได้อะไรอ่ะ ได้เหมือนกัน ได้แต่ความสิ้นหวัง ไม่เชื่อลองดูก็ได้นะเวลาโอ้โหเราท้อมากๆสะสมความท้อไปจากวัน3วัน5วัน7วันเป็นหลายเดือน เราจะไม่ได้อะไรเลยนะในช่วงที่เราท้อ ก็ได้อยู่ไปวันๆนี้เฉย ถ้าเกิดเมื่อท้อแล้วสิ้นหวังหมดกำลังใจอยู่ไปวันๆมันไม่ได้อะไร แล้วเราจะท้อไปทำไมอ่ะ เห็นไหมค่อยๆคิดตามนะ เมื่อท้อแล้วมันไม่ได้อะไรขึ้นมาเขาเรียกมันไม่มีอะไรดีขึ้นมาเลย ได้แต่ลำพึงลำพัน กับตัวเองบ้างกับคนรอบข้างบ้างจนคนขี้เกียจฟังอ่ะ และมันก็ไม่ได้อะไรด้วย สรุปว่า แล้วจะท้อไปทำไม ตัดความท้อทิ้งออกไปจากใจเลย ท้อเมื่อไหร่นรกมาเยือนเมื่อนั้นเพราะไม่อยากจะทำมาหากินอะไรกำลังใจไม่มี โยนมันทิ้ง น้ำคำไปเลย โยนมันลงคลองลงไปเลย มาเริ่มใหม่ เมื่อท้อแล้วเรียกจิตใจท้อห่อเหี่ยวไม่ได้สร้างประโยชน์ เราก็ต้องสร้างความฮึกเหิมให้จิตใจดูซิว่าเมื่อท้อไม่มีประโยชน์ เราก็ต้องมาสร้าง พลังฮึกเหิม สร้างกำลังใจให้กับตัวเอง ดูซิ มันจะเกิดประโยชน์บ้างไหม เริ่มลงมือตั้งแต่วันนี้เลยนะไม่ต้องรอพรุ่งนี้ บอกแล้วไงว่า ถ้าพรุ่งนี้เมื่อไหร่เอ้ยพรุ่งนี้ก่อนพรุ่งนี้มันเป็นของคนอื่นหมด ถ้าเรารอว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยทำ ทุกอย่างนะถ้าคำว่าพรุ่งนี้เมื่อไหร่นะเป็นของคนอื่น เราไม่มีได้กินหรอก เราต้องคิดได้ต้องเริ่มวันนี้แหละ บางคนบอกเฮ้ยเริ่มได้ทำไงอ่ะอย่างน้อยฟื้นฟูสุขภาพจิตตัวเองซะก่อน ออกกำลังกายสักนิดนึง action หน่อยมันจะได้ฮึกเหิม ใช่ไหม ลืมก็เรียกเริ่มจากจิตใจตัวเองก่อน กูจะไม่ท้อแล้ว ไม่ท้อเลิกท้อท้อไปมันไม่ได้อะไรท่องไว้แค่นั้นน่ะ ท้อไปมีแต่เสียหมดกำลังใจต่อไปนี้เราจะต้องมีกำลังใจเราจะไม่ท้อท่องกันไว้นี่ เขาเรียกว่าให้คำว่าท้อกับไม่ท้อ มันชกปากกันอยู่ในความรู้สึกของเรา ต่อไปเรื่อยๆเรื่อยๆในที่สุด แรงต้านคำว่าท้อแท้นะมันจะเริ่มจางหายไปเมื่อพลังฮึดเรามีมากกว่า เขาเรียกว่าสุขภาพจิตดีสุขภาพใจดี คนที่จะสุขภาพจิตดีสุขภาพใจดีมันต้องมีความหวังสิไม่ใช่อยู่ดีไปทำได้นะมันต้องดูว่ามันมีความหวังอะไรบ้างในโลกนี้ ถือว่าเราทำอาชีพนี้อยู่ตอนนี้ ทำงานโรงงานเป็นพนักงาน หาเช้ากินค่ำ 8-9 พันบาทโดนหักนู่นหักนี่ก็ไม่ถึงหรอก เป็นชาวไร่ชาวนาชาวสวน เมื่อพืชมันตกต่ำ ข้าวเกวียนแล้ว 4-5 พันบาท ยางกิโลละ60 กว่าบาท ดูแล้วมันตื้อๆตึงๆ